ฉันทลักษณ์ควรจำ ทักษะนำชวนฝึกฝนคลังคำศัพท์รักคนต้องสวนพฤกษ์อภิปราย เขียนกาบร้อยกลองการสร้างสรรค์งานพืชพันธุ์ไม้ ยอดกวีหลากหลายเผยแผ่เราไว้ห้องสมุด ฝันยังคงก้องดัง หนังสือยังคงปลุกใจ จับปากกาจดบัตรไปเขียนเรื่องราวในหัวใจ เรียนรู้ทุกสัมผัส สาระในเนื้อคำเติมฝันให้เติบโตในโลกนี้ไม่รู้จบ ฝันยังคงก้องดัง หนังสือยังคงปลุกใจ จับปากกาจะรดไปเขียนเรื่องราวในหัวใจ เรียนรู้ทุกสัมผัสสาระในเนื้อคำ เติมฝันให้เติบโตในโลกนี้ไม่รู้จบ บทเรียนพาเราบิน ข้ามขอบฟ้าอันไกล เก็บฝันไว้ในคำที่เขียนด้วยรักและใจ ฝันยังคงก้องดังหนังสือยังคงปลุกใจ จับปากกาจะรดไป เขียนเรื่องราวในหัวใจ บทเรียนพาเราบิน ข้ามขอบฟ้าอันไกล เก็บฝันไว้ในคำที่เขียนด้วยรักและใจ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงชวินนุชวงยี่ค่ะ พวกเรายุวบรรณารักษ์ ห้องสมุดโรงเรียนวัดบึงทองหลางพิทักษ์วิทยาคาร สำนักงานเขตบางกะปิ กรุงเทพมหานคร วันนี้พวกเรานำบทร้อยกรอง ประเภทกาพย์ยานี สิบเอ็ด ซึ่งเกิดจากการเรียนรู้ตามขั้นตอน ในรูปแบบกวี บี แอล โมเดล ซึ่งมีเจ็ดขั้นเรียนรู้ ได้ถ่ายทอดไว้อยู่ในบทเพลงที่ทุกท่านได้รับชมและรับฟังไปค่ะ ขั้นที่หนึ่ง ฉันทลักษณ์น่ารู้ คือการเรียนรู้แผนผังกาพย์ยานี สิบเอ็ด ขั้นที่สอง ทักษะสู่การฝึกฝน คือลงมือทำแบบฝึกทักษะคำคล้องจองต่างๆ ขั้นที่สาม คลังคำศัพท์ละคน คือการคิดคำที่เกี่ยวกับหัวข้อให้เป็นในเรื่องราวเดียวกัน ขั้นที่สี่ ลงพื้นที่อภิปราย คือลงพื้นที่ในสวนพฤกษศาสตร์ แลกเปลี่ยนเรียนรู้และอภิปรายกลุ่ม ขั้นที่ห้า ลงมือแต่งร้อยกรอง คือแต่งบทร้อยกรองกาพย์ยานี สิบเอ็ด จากหัวข้อพืชพันธุ์ไม้ที่ศึกษา ขั้นที่หก วาดรูปมองที่พันไม้ คือการวาดรูปศึกษารายละเอียดจากพันไม้จริง จากบทร้อยกรองใน จากบทร้อยกรองที่แต่งในสวนพฤกษศาสตร์ และขั้นที่เจ็ด เผยแพร่ในห้องสมุด คือนำผลงานมานำเสนอเผยแพร่ให้รุ่นน้องและบุคคลต่างๆได้รับชม เช่น ในวันนิทรรศการ สัปดาห์ห้องสมุด ขอบคุณค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงสุภัตตา สุนารี งานเดี่ยวที่หนูแต่ง เรื่อง ต้นหูกวาง หูกวางมีประโยชน์ ไม่มีโทษ อยู่สองสี หูกวางนั้นมีดี ใช้บำรุง รับประทาน ขอบคุณค่ะ
งานเดี่ยวที่หนูแต่ง เรื่อง ต้นเฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้าใช้ประดับ น่ามองจับใช้ตกแต่ง มองดูยามเห็นแสง มีสีม่วงแสนงามตา ขอบคุณค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงศศิมา เชตวัน งานเดี่ยวที่หนูแต่ง เรื่องหมากเหลือง หมากเหลืองแสนดูดี มองกี่ทีก็ไม่เบื่อ น่ามองดูทุกเมื่อต้องรอเพื่อใช้ตกแต่ง ขอบคุณค่ะ
ชื่อเด็กหญิงสุรัตน์แจ้งเมือง งานเดี่ยวที่หนูแต่งเรื่อง ต้นปงญี่ปุ่น ปงญี่ปุ่น สีสด ย่อมมีมดมาไต่ใบ ไม่ว่าปลูกที่ใดก็เติบโตได้สวยงาม ขอบคุณค่ะ
ครับ หลังจากที่พวกเราได้แต่งบทร้อยกรอง ซึ่งเป็นงานเดี่ยวแล้ว พวกเราได้ศึกษาพันไม้จากสวนพฤกษศาสตร์ แล้วนำมาแต่งเป็นบทร้อยกรองประเภทกาพย์ยานีสิบเอ็ดที่เกี่ยวกับต้นทองหลางลายครับ มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ เรื่องต้นทองหลางลาย ต้นทองหลางลายงาม ผลิดอกยาม เดือนธันวา ต้นสูงงามสง่า สูงเสียดฟ้า กิ่งก้านใบ ใบอ่อนทำเมี่ยงคำ เคียงส้มตำจัดเรียงไว้ ทองหลางเป็นพันไม้ยึดเหนี่ยวใจในโรงเรียน โครงงานยอดนักกวีกาพย์ยานีสิบเอ็ดในสวนพฤกษศาสตร์ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ